สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าตอนนี้จอมอยู่ที่บ้านสวนคลอง 14 รังสิตนครนายกค่ะคุณลูกค้า วันนี้เป็นวันแรกที่เราเปิดให้คุณลูกค้าเข้าจับจองที่ดินเฟสใหม่แปลงเล็กของเราค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินเฟสใหม่แปลงเล็กของเราที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตรงนี้ มีเพียงแค่ 18 แปลงค่ะคุณลูกค้า แล้วก็วันนี้เป็นวันที่เราเปิดให้คุณลูกค้าจับจองเป็นเจ้าของนะคะ คุณลูกค้า อันนี้เป็นบรรยากาศยามเย็นค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ ด้านหลังของจอมค่ะจะเห็นมีเต็นท์นั่งอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีลูกค้าหลากหลายท่านที่นั่งคุยอยู่ในเต็นท์ค่ะคุณลูกค้าค่ะ วันนี้เป็นวันที่เราเปิดจองวันแรก แล้วก็มีคุณลูกค้าเข้ามาจับจองไปหลายแปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะ แต่ว่าคุณลูกค้าท่านไหนที่มาไม่ทันวันนี้ พลาดวันนี้ในพรุ่งนี้วันอาทิตย์ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์คุณลูกค้าสามารถเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของได้อีกนะคะ คุณลูกค้า เพราะว่ายังมีแปลงดีๆ แปลงสวยๆที่รอให้คุณลูกค้าเข้าจับจองเป็นเจ้าของอีกนะคะคุณลูกค้านะคะ วันนี้ถึงแม้ว่าจะมีคุณลูกค้าจับจองเป็นเจ้าของไปแล้วหลายแปลงเนาะแต่ก็ยังมีแปลงดีๆ แปลงสวยๆที่รอให้คุณลูกค้าจับจองเป็นเจ้าของได้อีกค่ะคุณลูกค้าค่ะบ้านสวนคลอง 14 รังสิตนครนายกโซนนี้เป็นแปลงเล็กของเราค่ะคุณลูกค้าค่ะ เป็นเฟสหนึ่งแปลงเล็ก แต่ว่าเป็นเฟสที่อยู่ด้านหน้าโครงการค่ะคุณลูกค้าค่ะ ดีงามตรงที่ว่าถนนหน้าแปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะ ถนนหน้าแปลงที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นทางสาธารณะค่ะคุณลูกค้านะคะ เป็นทางสาธารณะแล้วแล้วก็มีความกว้างถึง 12 เมตรนะคะ คุณลูกค้าที่ดินถมแล้วถมแน่นแล้วค่ะ พื้นที่ตรงนี้ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ ขนาดแปลงของเราโซนเล็กนี้จะเริ่มต้นอยู่ที่ 102 ตารางวา กระทั่งถึง 240 ตารางวา คุณลูกค้าสามารถสดได้ผ่อนได้เนาะกรณีสดก็โฉนดพร้อมโอน กรณีผ่อนคุณลูกค้าสามารถผ่อนได้ถึง 5 ปีค่ะคุณลูกค้าค่ะ วางดาวเพียงแค่ 50,000 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถจับจองเป็นเจ้าของที่ดินแปลงสวยได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะนะคะ บ้านสวนคลอง 14 รังสิตนครนายกคุณ ลูกค้านัดหมายเข้าดูแปลงที่ดินได้ทุกวันค่ะณจอมบ้านสบายใจ 062-157-4449 ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ